ล่าสุดมีผู้ bye bye HIV ด้วยภูมิคุ้มกันบำบัด apco เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยใช้ยาต้านเลย และผู้ที่หยุดใช้ยาต้านได้สำเร็จ คุณดินผู้ที่เคยติดเชื้อ HIV ก่อนใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด apco มีค่า CD4 แค่ สี่ และค่า HIV สองจุดห้า ล้าน แพ้ยาปฏิชีวนะจนเกิดโรคผิวหนัง แต่หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด apco เพียง เจ็ด เดือน ค่า CD4 ก็เพิ่มขึ้น HIV ตรวจไม่พบมาต่อเนื่อง หรือ bye bye HIV โดยที่ไม่เคยใช้ยาต้านไวรัสแม้แต่เม็ดเดียว คุณวิวก้าวจากผู้ป่วย AIDS ที่มี CD4 แค่ เจ็ดสิบสอง และเป็นวัณโรคต่อมน้ำเหลือง หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด apco คุณวิวได้ bye bye HIV และหยุดยาต้านได้สำเร็จ ตอนนี้คุณวิวได้เผยตัวจริง เพื่อให้ข้อมูลความรู้และเป็นกำลังใจแก่ผู้ติดเชื้อทุกคน ให้ bye bye HIV ได้เหมือนเธอ จากความสำเร็จทำให้สำนักนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ ให้การรับรองและประกาศให้นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมแห่งชาติไทยสำหรับผู้ติดเชื้อ HIV และ AIDS